หนึ่งคู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้นะครับไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดมาให้แล้วครับเมื่อวานจัดเน้นจัดหนักจัดแบบเทหน้าตักอย่างไบรตันนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยเพื่อนไม่ได้พี่ท่านใดนะครับที่ได้ตามไปเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันครับหวานหวานช่ำๆเนี่ยกันไปเลยเดี๋ยวนี้จัดมาให้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเป็นหนึ่งคู่ตัวเน้นสำหรับฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองเนี่ยระหว่างเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยอย่างด้านบอร์นมัธนะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยต้องบอกว่าซิตี้ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเกมล่าสุดนะครับก็สรุปให้เห็นแล้วครับไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือว่าบอลถ้วยที่ผ่านมาเองเนี่ยในการผ่านโจทย์หรือว่ากระแสเองเนี่ยค่อนข้างที่ยากมากๆครับวันนี้เองเนี่ยมาเจออย่างผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธเองเนี่ยที่ช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเคี่ยวหน้าดูเลยครับคือกระแสเองเนี่ยในการเปิดขึ้นมาเนี่ยบังคับซิตี้ต้องชนะถึงสองประตูครับคือต้องบอกว่าการทำทีมของเป๊ปเองเนี่ยมันโดนจับทางได้เลยครับบอลสไตล์เดิมๆครับคือครองบอลเยอะจริงแต่แต่ว่าในการจบสกอร์อะไรเงี้ยผมว่ายังไม่ได้คมขนาดนั้นครับวันนี้เองเนี่ยก็นำทัพมาด้วยนะครับพวกฮาแลนด์นะครับเนี่ยฟิลโฟเดนเบร์นาโดซิลวาเจเรมี่ดูกูเองเนี่ยผมว่าชุดเดิมๆนะครับอาจจะชนะแหละแต่คิดว่าไม่น่าชนะขาดนะครับวันนี้ก็ลองผู้มาเยือนเองเนี่ยอย่างบอลมัดได้เลยครับผมว่าวันนี้โอกาสสูงมากๆที่บุกมาจะไม่แพ้ขาดถึงสองประตูครับให้ลองบอลมัดดีกว่าครับ